สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์คำปังนะครับ มากันที่เรื่องราวของวันนี้ครับที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับจริงๆรายการของเราเนี่ยหลังๆก็จะหนักไปทางเรื่องราวของตำนานประวัติศาสตร์เรื่องเล่าต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้หลอนมากแต่ว่าวันนี้ขอกลับมาที่โหมดของความหลอนอีกสักครั้งหนึ่งละกันนะครับพอดีไปเจอบทความนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวหลอนๆนะฮะที่มีชื่อเรื่องว่าเรื่องเล่าของจ่าทหารเรือนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ โลกของความตายหลังเหตุการณ์สึนามินะครับซึ่งข้อมูลนี้ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ด้วยนะครับผมก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของทหารเรือท่านหนึ่งนะครับ ผมเคยเป็นทหารเรือสังกัดกองบัญชาการนาวิกโยธิน หลังจากที่ฝึกเสร็จที่จังหวัดชลบุรี ฐานทัพใหญ่ของกองทัพเรือผมก็ถูกส่งลงมาประจำการที่ฐานทัพเรือพังงา ข้างบ้านทับละมุ ผมก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงนั้นผมเองก็ไม่มีแฟน ก็เพราะว่าไม่มีแฟนนี่แหละถึงไปสมัครรับใช้ชาติเพราะว่าไม่มีอะไรต้องกังวล หรือกลัวว่าเมียจะหนีไปหาคนอื่นแบบเพื่อนๆโชคดีที่ผมไม่ใช่คนเที่ยวกินเหล้าหรือเมายา กลางค่ำกลางคืนเพื่อนๆก็จะพากันไปเที่ยวสาวๆตรงสามแยกหน้าถนนทางเข้าฐานทัพ ช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์หลังสึนามิมาได้สามปีครับที่ทับละมุนั้นผมก็เคยได้ข่าวมาว่าคนตายเยอะมากศพเนี่ยเต็มหาดไปหมด บางศพก็ไปเกยค้างอยู่กับต้นสน ท่านนายพลกำลังตีกอล์ฟก็ยังโดนคลื่นกวาดจมหายไปพร้อมกับพิตตี้สนามกอล์ฟด้วยไม่รู้จะไปตีกอล์ฟกันต่อที่ก้นทะเลหรือเปล่า ก็นับว่าตายโหงกันเยอะเลยครับบริเวณนั้น ทุกเย็นผมจะไปขอเตะฟุตบอลเตะฟุตซอลกับทหารหน่วยกองเรือก็ที่นั่นจะมีท่าเรือของทหารก็จะมีเรือรบหลายลำครับ พอผมไปเตะเป็นประจำก็ได้รู้จักกับจ่าหน่วยเรือคนหนึ่ง ซึ่งผมขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะครับ พอเตะบอลกับจ่าบ่อยๆก็เริ่มคุ้นเคยแล้วก็เริ่มสนิทกันเพราะว่านิสัยใจคอเรานั้นคล้ายๆกันครับธรรมะธัมโม พอผมว่างแกก็มาชวนแถวนั้นเป็นเขตฐานทัพพวกสัตว์น้ำก็จะชุกชุม วางลอบเอาไว้ตอนเช้าๆเย็นๆเราก็จะไปเก็บกัน มีปูสดๆกินฟรีทุกที แกก็จะเอาเนื้อปลามาหมักๆไว้ให้เกือบเน่า และเอาใส่ลอบดักปูไปวางแกว่ากลิ่นเน่าๆของปลานี่แหละมันจะล่อให้ปูเข้ามากินและออกไม่ได้ ผมก็เดินลุยทะเลครับไปเป็นลูกมือแกเพราะแกก็อายุมากแล้วแต่สอบขึ้นพันจ่าไม่ได้สักที แกบอกว่าสู้พวกจ่าหนุ่มๆไม่ไหวหรอก พวกนี้เขาฉลาดแกก็เลยว่าอยู่แบบนี้ไปจนเกษียณหรือว่าลาออกเลยก็แล้วกัน ผมคุยกับแกพอเอาลอบขึ้นมาแต่ละอันจะเจอปูม้าบางทีก็มีปูดำตัวใหญ่เลยครับหลายตัวติดอยู่ แกก็พูดขึ้นมาว่านี่จะเป็นช่วงหลังสึนามิ ไม่มีใครกล้ากินปูปลาแถวนี้นะ ทำไมล่ะครับจ่า ขนาดปลาเน่าที่เอามาทำเหยื่อปูมันยังมากินเยอะ ลองคิดว่าศพเน่าเต็มทะเลแถวนี้สิ จ่าครับตอนสึนามิมาจ่าอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่าครับ กูนี่แหละที่ออกไปเก็บศพผู้ที่ตายขึ้นเรือ วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้แล้วจ่ารอดมาได้ยังไง ซึ่งก็ไม่น่ารอดมาได้นะครับเห็นเขาบอกว่าแถวนี้ตายกันเยอะเลย วันนั้นจ่าเป็นนายยามอยู่บนเรือครับไม่มีการเตือนหรือว่าแจ้งล่วงหน้าใดๆอยู่ๆก็รู้สึกว่าเรือมันไหวๆวูบๆสักพักพลทหารก็วิ่งหน้าตาตื่นมาจากหัวเรือเพราะว่าเรือนั้นหันหน้าออกไปทางทะเลนะครับ จ้าจ้า คลื่นสูงเท่ายอดไม้เลยกำลังตรงมาทางนี้ครับ แต่มันช้าเกินไปครับทำอะไรไม่ได้แล้วจ่าได้แต่บอกให้พลทหารคู่ยามนั้นหาที่กำบังแล้วก็เกาะแน่นๆเอาไว้ พอคลื่นมาถึงตัวเรือเชือกที่ผูกเรือกับพุกเสียงเชือกเรือลั่นปรี๊ดๆเลยครับเหมือนว่ามันจะขาด เรือก็เคลงไปเคลงมาอย่างหนักเลย เรานั้นเป็นเรือขนาดกลางพอคลื่นมานั้นสิ่งเดียวที่จะรักษาชีวิตคนบนเรือได้ก็คือเชือกหัวเรือกลางลำแล้วก็ท้ายเรือครับที่ก็ไม่ได้เส้นใหญ่อะไรมากมาย คือพูดง่ายๆว่าถ้าเชือกขาดนั้นทุกอย่างจบแน่ๆ ดูอย่างเรือใกล้ๆกันครับอย่างต่อสองหนึ่งห้าโดนกระชากหลุดออกจากท่าจมไปอยู่ก้นทะเลเลย ขนาดเรือหลวงกระบุรีลำใหญ่ๆคลื่นยังกระชากจนเชือกขาดลากไปอยู่บนบก จากแกชี้ดูซากต้นสนครับที่กองอยู่เต็มบริเวณนั้นแกบอกตอนก่อนสึนามิ ต้นสนใหญ่ๆพวกนี้เคยยืนต้นเต็มบริเวณเลย แต่พอคลื่นมาต้นสนก็โดนถอนรากออกหมดเลยจนเป็นอย่างที่เห็น ตอนคลื่นมามันสูงมาก พอหลังเหตุการณ์นี้ผ่านไปครับมีการออกสำรวจติดตามค้นหาศพแกบอกว่าเฉพาะฐานทัพ ออกข่าว เจ็ดถึงแปด ศพเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยนะเพราะว่าวันที่เกิดเหตุนั้นเป็นวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่ลูกหลานทหารเรือก็จะวิ่งเล่นกันหน้าบ้านพัก ซึ่งก็ตั้งเรียงรายกันอยู่นับสิบอังคารเลย ขณะที่บรรดานายทหารนักท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงกำลังออกรอบตีกอล์ฟกันในสนามกอล์ฟ วันนั้นมีรถเข้ามาตีกอล์ฟประมาณห้าสิบคันได้คนที่อยู่ในสนามกอล์ฟวันนั้นคาดว่าน่าจะประมาณสองร้อยคนเพราะว่ามันเป็นวันหยุดด้วยแขกเยอะ ก็คงไม่มีเหลือ พอออกตามหาศพครับก็เจอแค่บางศพเท่านั้นติดอยู่ตามต้นไม้บ้างโขดหินบ้าง แล้วก็ที่น่าจะโดนลากลงก้นทะเลก็มีอีกเยอะเลยตามหาไม่เจอหรอก แล้วผีมีไหมครับหลังจากนั้น บะมันก็ต้องมีอยู่แล้วสิวะ หลังจากเหตุการณ์เรือที่จ่าประจำการอยู่ครับก็ได้รับคำสั่งให้ออกทำการสนับสนุนค้นหาศพผู้เสียชีวิตในทะเล ก็จะมีทีมกู้ภัยประดาน้ำออกติดตามกันหลายหน่วยครับ จ่าและพลทหารบนเรือก็คอยอำนวยความสะดวกให้ แกบอกว่าสภาพศพของแต่ละคนนั้นเริ่มเปื่อยแล้ว บางก็มีรอยขาดรอยแหว่งเหมือนว่าถูกกัดกิน มีทั้งไทยและเทศเพราะว่าแถวนั้น มันก็เชื่อมกับหาดบางเนียงกับที่ฝรั่งเยอะมาก พอออกไปเก็บก็เลยได้เต็มท้ายเรือเลยสภาพศพคือน่าสงสารมากๆอย่างกับซอมบี้ในหนังเลยแหละ เละเละพังพัง ทำเอาทหารเรือที่ร่วมเหตุการณ์นั้นกินข้าวไม่ได้กันไปหลายวันเลย พอเก็บแล้วก็ต้องห่อด้วยผ้าขาววางเรียงเรียงกันเต็มท้ายเรือครับน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยไหลเยิ้มไปหมด แล้วเรือจ่าเป็นเรือหลวงหนึ่งในสองลำครับที่ท้ายเรือปูด้วยไม้ป่าเก้ น้ำเหลืองน้ำหนองหยดลงสู่ไม้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ กลิ่นคาวคลุ้งที่แม้ศพจะเอาออกไปแล้วแต่กลิ่นคาวมันยังติดอยู่กับไม้ขัดล้างยังไงก็ไม่ออกไม่หายน้ำมันจากร่างกายคนเนี่ยคาวมาก แกว่าขับรถออกไปกลางคืนจะไปนอนบ้านเมีย ตรงทางเข้าลำเหมืองพอขับออกไปด่านนาวิกใกล้ๆสนามกอล์ฟ ทางนี้มีแต่ป่ามีแต่ดง มืดๆก็เห็นฝรั่ง สามสี่ คนยืนโบกรถตอนแรกคิดว่าจะจอดถามแต่ก็เอะใจว่าในนี้มันฐานทัพพวกทหารยามคงไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้หรอก แล้วก็จริงดังคิดนะครับพอไม่ยอมจอดขับเลยมา มองกระจกข้างไปก็ถึงกับอุทานว่าเสด็จเตี่ยช่วยด้วย เมื่อกี้เห็นชัดๆเลยว่าฝ่ายหน้ารถส่องเต็มตาว่าฝรั่งเนี่ยโบกรถอยู่ พอขับผ่านมาแป๊บเดียวหันไปมองไม่เจอใครเลยทางก็ยาวๆไม่รู้หายไปไหนอย่างรวดเร็วก็คิดแล้วว่าโดนซะแล้ว อีกคนที่โดนก็คือพลทหารยามบนเรือช่วงนั้นขนศพเสร็จเขาก็ลำเลียงศพออกไปหมดเรือแล้วทหารในเรือก็ช่วยกันล้างคราบน้ำเหลืองน้ำหนองนี่แหละที่ติดอยู่ท้ายเรือกลิ่นก็ยังเหม็นคลุ้งไปหมด ทหารยามนั้นก็พยายามจะผลัดกันคนละสองชั่วโมงกลางวันหัวค่ำไม่เป็นไร แต่พอสิ้นเสียงนกหวีดเรือที่โหยหวนกรีดร้องเหมือนเสียงเปรตที่เป่าออกมาจากลำโพงเรือ ดังไปเจ็ดคุ้งน้ำ ทุกคนก็พากันพักผ่อนครับเหลือไว้แต่พลทหารที่เข้ายาม ผลัดกันผลัดละหนึ่งคนบ้างสะพายปืนประจำอยู่ที่กลางลำ แกว่าไอ้พลทหารคนนี้มันเข้าช่วงตีสองถึงตีสี่ แกก็เป็นนายยามกำลังหลับเลยอยู่ๆมันก็มีคนมาเขย่าตัว จ่าครับจ่า จ่าไปดูท้ายเรือหน่อยครับ มันมีคนมานั่งอยู่ท้ายเรือครับจ่าไม่รู้ว่าพวกไหนจ่าไปดูให้หน่อย พอจ่าแกลุกขึ้นไปดูปรากฏว่าไม่มีใครครับ แต่พลทหารคนนั้นก็ยืนยันว่าเขาเห็นจริงๆจ่าแกหงุดหงิดมากเลยเพราะว่ามารบกวนเวลาที่แกนอนโดยที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่คนคนเดียวครับยังมีอีกหลายคนเลยที่เข้ายามดึกเหมือนกันเนี่ยก็มาเรียกแกแบบนี้ลักษณะก็คือเห็นคนเนี่ยนั่งห้อยขาอยู่บนเรือซึ่งมองแล้วก็ไม่ใช่พวกเราพวกไหนก็ไม่รู้ เรื่องผีท้ายเรือเนี่ยทำเอาพลทหารที่เข้ายามตอนดึกๆเนี่ยหวาดกลัวกันหมดเพราะว่าการจัดยามเนี่ยจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าใครเนี่ยอยู่ผัดไหน แต่ก็อดทนกันมาได้นะจนไม่มีใครเห็นอีกเพราะว่ามีการทำบุญใหญ่เรือด้วยละมั้ง อีกคนที่เจอก็คือนาวิกที่เฝ้าด่านยืนเฝ้าด่านตอนดึกๆนี่แหละ ทางที่พ้นจากด่านท่าเรือไปสนามกอล์ฟมันก็มืดๆมีไฟแค่เสาไฟบางต้นตอนดึกๆเพ่งมองไปตามถนนมันก็มืดๆเห็นก็แค่คล้ายๆเงาคนหลายคนกำลังเดิน ก็ไปสะกิดบอกเพื่อนใครเดินบนถนนวะ ช่วยกันเพ่งสองคนก็จริงมีเงา คล้ายกับคนยืนอยู่บนถนนในหลายเงาเลยพอเดินไปดูจริงๆไม่มีใครอีกแล้ว เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณหรือว่าผีหลังสึนามิเนี่ยกล่าวขานกันทั่วลือกันต่อๆมาทั่วอันดามันเลยแหละในช่วงดึกกลางคืน ช่วง สองถึงสาม ปีนั้นเรียกได้ว่าแรงมากๆแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เงียบหายกันไปตามกาลเวลาครับก็อาจจะด้วยญาติพี่น้องที่มาสวดนำดวงวิญญาณกลับไปหรือว่าหมดวาระของพวกเขาเหล่านั้นแล้ว จริงๆแล้วคนพวกนี้ก่อนตายพวกเขาคงจะทรมานน่าดูครับบางทีวิญญาณที่ออกมาให้เราเห็นเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขานั้นสิ้นลมหายใจไปแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวของเหตุการณ์นะครับหลังจากสึนามิครับคุณผู้ฟังครับที่เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะ รุนแรงแล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายมากๆจากภัยธรรมชาติของประเทศไทยที่เราประสบพบเจอกันนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับทางประเทศไทยรวมไปถึงหลายประเทศนะครับ ก็ร่วมกัน มีสัญญาณแจ้งเตือนต่างๆเกี่ยวกับระบบสึนามิแบบนี้นะครับให้ประชาชนนั้นได้รับทราบรับรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าจะได้เตรียมตัวกันถูกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่าครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะฮะอาจจะไม่หลอนมากนะฮะแต่ว่า แม้ถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆคิดว่าน่าจะหลอนเหมือนกันนะครับเอาละครับในตอนหน้าเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราจะมีเรื่องราวของอะไรมาฝากกันอีกติดตามกันได้แล้วกันนะครับผ่าน RMUTP Live วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ